วันคริสต์มาสวันแห่งความสุขของหลาย ๆ คน แต่อาจจะเป็นวันแห่งความเหงาของใครกันบ้างนะ มาฟังกันค่ะ รู้ไหม หลาย ๆ คนอาจจะคิดว่าเทศกาลคริสต์มาสต้องเต็มไปด้วยความสุขและความอบอุ่น แต่สำหรับบางคนมันกลับกลายเป็นช่วงเวลาที่รู้สึกโดดเดี่ยวและเหงามากขึ้นค่ะ หลายคนคาดหวังว่าวันคริสต์มาสจะต้องสมบูรณ์แบบ ยิ่งยุคนี้เป็นยุคแห่งอินเทอร์เน็ต เราก็อาจจะเปรียบเทียบความสุขของเรากับความสุขของคนอื่น เราเห็นว่าคนอื่นไปท่องเที่ยว ไปมีความสุขร่วมกัน แต่เราล่ะเป็นยังไงทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่มีใคร และไม่มีใครสนใจเขา ซึ่งความเหงาที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาคริสต์มาสของหลาย ๆ คน มันอาจจะไม่ใช่ความรู้สึกแค่ชั่วขณะ แต่มันอาจจะเป็นความรู้สึกที่สะสมมาเป็นเวลานาน และส่งผลต่อสุขภาพจิตของเราได้ เพราะความเหงามีความเชื่อมโยงกับอาการซึมเศร้า หรือความวิตกกังวลนั่นเองค่ะ ดังนั้นอย่าลืมดูแลจิตใจตัวเองในช่วงเวลาเทศกาล คอยหมั่นสังเกตความรู้สึกของตนเอง ถ้ารู้สึกเหงา หรือเครียด หรือกังวล รู้สึกว่าไม่มีใครสนใจ หรือรู้สึกโดดเดี่ยว ควรลองหาวิธีที่ช่วยบรรเทาความรู้สึกเหล่านี้ ยกตัวอย่างเช่น หาใครสักคนที่รับฟัง หรือหากิจกรรมที่ผ่อนคลายทำ แต่ถ้าวิธีการเหล่านี้ไม่สามารถช่วยได้ ก็แนะนำให้เข้ามาปรึกษานักสุขภาพจิต หรือนักจิตวิทยา เพื่อระบายความรู้สึกที่เกิดขึ้น หากตอนนี้ความรู้สึกเหงาของคุณกำลังทำให้คุณรู้สึกหนักใจและโดดเดี่ยว ไม่จำเป็นต้องเผชิญกับความรู้สึกนี้อยู่คนเดียว Mental Well Clinic พร้อมเดินเคียงข้างและช่วยคุณนะคะ อย่ารอให้ความเหงาเป็นปัญหาที่ลุกลาม จนเป็นปัญหาสุขภาพใจที่ใหญ่ขึ้น มาเริ่มต้นดูแลจิตใจของตนเองในช่วงเทศกาลเพื่อเป็นของขวัญที่ดีที่สุดให้กับตนเองกันค่ะ Merry Christmas นะคะ